สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว VIP นะครับไทย VIP ของที่22นะ22 เมษายน 2568 นะลาว VIP ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับออกเวลา3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ จดไปเลยนะครับ1กับ2นะครับลาว VIP นะ ออก3 ทุ่มครึ่งนะครับ1 2 5 6 7 8 9นะครับชุดวินนะ ส่วนชุดเจาะก็1551 1661 1771 1881 991นะครับ2552 2662 2772 2882 2992นะครับ จดไปนะครับตามนี้ชุดวินชุดลูดกับวิ่งก็เน้นที่1นะครับรอง2นะครับ ชนชอบให้จับไปนะครับไม่จบไม่ก็ ลุ้นลงเพื่อความบันเทิงไปนะครับ ตามนี้นะครับเดี๋ยวเรานะ ทันอยู่นะครับ เฮงเฮงเฮงนะครับโชคดีโชคดีนะสวัสดีครับ